ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment เสนอ
ไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวน
ปั่นจักรยานตอนเช้าๆนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะได้ออกกำลังกายโอ้โห
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา
ฮัลโหล พี่สาวจ๋าซ้อนมอเตอร์ไซค์น้องไหมจ๊ะที่ว่างที่เหลือค่ะ
ว่าแต่ไปไหนมาเนี่ยเอาเปรียบอย่างยิ่ง
ดูสิ
ให้พี่ปั่นจักรยานแล้วเธอเนี่ยนะกินแรงพี่ ช่วยถือหน่อย
เนี่ยรู้ไหมพี่พึ่งเกดนะขี่วนไปสำรวจพื้นที่ที่จะพาไปท่องเที่ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปดูด้วยเป็นไง
แล้วได้อะไรกลับมาเยอะไหม
เยอะค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ น้ำผึ้งน้องเกดนะคะ เรามานะคะซึมซับบรรยากาศทางภาคเหนือค่ะ แล้วก็มาเรียกว่า มาเก็บวิถีชีวิตนะคะของคนล้านนาที่นี่
ค่ะ ที่นี่ก็คือบ้านอุโมงค์โฮมสเตย์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกับเจ้า
คุณน้ำพึ่งเจ้าสวัสดีเจ้าน้องเกดสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่เกดพี่แนะนำนิดนึงนี่คือป้าต้อย
ค่ะ เฮ้ยทำไมพี่พึ่งเรียกว่าป้าต้อยล่ะคะ
คิดอย่างนี้เหมือนกันเรียกพี่ไปแล้วแต่ว่าป้าบอกว่าให้เรียกป้า ป้าอย่างสาว
จริงค่ะ
เจ้าวันนี้เนาะป้าก็จะพาคุณน้ำพึ่งกับน้องเกดไปวัดเชตวันหนองหมู ซึ่งเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของเทศบาลตำบลอุโมงค์นะเจ้าและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปแหล่งเรียนรู้ศูนย์เกษตรพอเพียงของเทศบาลตำบลอุโมงค์แห่งหนึ่ง
แสดงว่าจะต้องมีอะไรสวยๆงามๆแล้วก็กิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยใช่ไหมคะป้าต้อย
ใช่แล้วเจ้า
ช่างเจรจาค่ะแต่หิวแล้วไปดีกว่า ซื้อมาเยอะแยะเลยค่ะมาฝากป้าต้อยด้วย
ไปเลยค่ะเรื่องอย่างนี้ค่ะไปเลยค่ะป้า ร่วมวงกันนะคะ
ค่ะ เจ้าคุณน้ำพึ่งเจ้าน้องเกดเจ้าตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เราก็มาถึงวัดเชตวันหนองหมูแล้วนะเจ้าเชิญชมโดย
ค่ะ
ค่ะ
รอบเลยนะเจ้า
ค่ะ
ค่ะ วัดเชตวันหนองหมูเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างซึ่งมีอายุถึง100 ปีค่ะภายในประดิษฐานพระพุทธไสยญาติและพระพุทธบาทจำลองแต่ผู้หญิงห้ามขึ้นนะคะเกดและพี่น้ำพึ่งก็ได้แต่ไหว้สักการะขอพรอยู่ด้านล่างค่ะ
มณฑปแห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นโดยพ่อค้าชาวพม่าชื่อโมสวย สถาปัตยกรรมของมณฑปนั้นดูแปลกตาอีกด้วยค่ะ ลักษณะเป็นอาคารสูง 3 ชั้น ก่อเป็นกำแพงแก้วโดยรอบเป็นระเบียง จากข้อมูลสันนิษฐานว่าคงมีการขุดเอาดินรอบๆมาถม เพื่อป้องกันการทรุดตัวของมณฑปส่วนมุมของกำแพงแก้วนะคะ ก็จะมีซุ้มสี่เหลี่ยมสี่ด้าน และมีรูปปั้นคนที่แตกต่างกันไปป้าต้อยบอกว่าช่วงออกพรรษาจะมีการตักบาตรเทโว โดยพระสงฆ์จะเดินลงจากยอดมณฑปซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ
เจ้าคุณน้ำพึ่งเจ้าน้องเกดเจ้าตอนนี้ป้าก็พามาถึงที่แหล่งเรียนรู้เกษตรพอ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงของเทศบาลตำบลอุโมงค์เขาแล้วนะเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นป้าขอแนะนำรู้จักท่านนายกขยันวิพรหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับที่นี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของเทศบาลตำบลอุโมงค์
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่นี่เราทำเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงวัว
ค่ะ
แล้วก็ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกพืช
ค่ะ
ยืนต้น
ช่วงบ่ายเรามาเที่ยวกันต่อที่โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายในนะคะมีการเลี้ยงโคพิเศษอย่างโคขาวลำพูน ที่นำมาใช้ในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของลำพูนที่กำลังจะหมดไปค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะยังมีการเลี้ยงหมูหลุม เลี้ยงไก่ การปลูกผักปลอดสารพิษ ซึ่งในวันนี้เกดกับพี่น้ำพึ่งก็ได้รู้ถึงวิธีการปลูกข้าวซึ่งเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยมานานเลยทีเดียวค่ะแต่งานนี้ก็ได้ความรู้ใหม่เพราะเป็นการปลูกข้าวจากหนึ่งเมล็ดอีกด้วยค่ะ
ปลูกหนึ่งเมล็ดเนี่ยจะเห็นผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับปลูกลักษณะเป็นต้น ที่เรา3-4ต้นปลูกในหลุมเดียวกัน ระบบรากของต้นข้าวอ่ะมันได้รับการกระทบกระเทือนมาก แล้วการที่มันจะวิ่งไปหาอาหารรอบข้างเนี่ยมันจะช้า แต่ถ้าเราปลูก1เมล็ดโดยที่เราเพาะกล้าเมล็ดประมาณ 8-12 วันเนี่ยคือรากข้าวกำลังเหมือนคล้ายๆแข็งแรงและสามารถที่จะแผ่รากได้ไกลกว่าลึกกว่าหาอาหารได้เยอะกว่า
แข็งแรง อ๋อ
เลยทำให้ปริมาณต้นข้าวที่เราปลูก1เมล็ดเนี่ย มันสามารถที่จะแตกกอได้เยอะกว่า
พี่พึ่งจ๋าเข้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงเนี่ยรู้สึกว่าได้ความรู้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าจะเป็นพืชเกษตรทั้งหลายเลยเนาะแต่ตอนนี้อยากกลับไปพักแล้วอะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆเยอะเลยใช่ไหมคะป้าต้อย
แม่นแล้วเจ้าเนาะจะได้เดี๋ยวเราก็ก้อยไปพักผ่อนที่บ้านสิริก่อนนะเจ้าเพราะพรุ่งนี้ทางบ้านสิริหรือว่ากลุ่มอุโมงค์โฮมสเตย์เนี่ยจะมีกิจกรรมแม่อุ้ยสอนหลาน
ว้าวว้าว โอ้
คือคุณน้ำผึ้งกับน้องเกดได้เรียนรู้ตัวนะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
แม่อุ้ยสอนหลานต้องน่ารักแน่ๆเลย
ค่ะ
ไปดีกว่าจะได้กลับไปพัก
ใช่
เช้านี้ก่อนที่เราจะไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านอุโมงค์จริงๆ เกดจะบอกว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และวัฒนธรรมค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาพักถ้ามาเป็นจำนวนมาก ก็จะมีการกระจายไปพักตามบ้านต่างๆ ของกลุ่มสมาชิกในโครงการ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด 8 หลัง นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็จะได้ทำกิจกรรม และได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากเจ้าของบ้านที่แตกต่างกันไป อีกทั้งเพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยนะคะ
ป้าต้อยค่ะ
เจ้า
วันนี้จะให้เราทำกิจกรรมอะไรคะกับโฮมสเตย์ที่นี่
เจ้าก็คือสโลแกนของอุโมงค์โฮมสเตย์เฮานะเจ้าก็คือว่ากินอิ่มนอนอุ่นเพิ่มพูนภูมิปัญญาและก็พัฒนาท้องถิ่นนะเจ้ากิจกรรมของเราก็จะมีการทำกุหลาบจากใบเตยการสานปลาตะเพียนแล้วก็กิจกรรมจากงานใบตองนะเจ้า
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่ป้าจะปาคุณน้ำผึ้งกับน้องเกดไป
ค่ะ
ค่ะ
ที่ซุ้มเรียนรู้ของภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะเจ้าป้าก็จะมีเกมให้เล่นน้อยหนึ่งนะเจ้าก็คือเลือกซองเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าใครได้ซองไหนกิจกรรมไหนก็ต้องไปเรียนรู้
อื
ซุ้มนั้น
ม อ่ะ
เจ้า
เลขหนึ่งเลย
ค่ะเดี๋ยวลองเปิดดูเลยนะคะ
ค่ะ
งานใบตอง
กุหลาบใบเตยเห็น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าวิธีการทำขั้นตอนการทำเป็นยังไงเนาะ
เจ้า
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยเจ้าค่ะ
ถ้างั้นเราไปค่ะ
คุณน้ำผึ้งเจ้าจะได้คุณน้ำผึ้งก็ลองทำตรงนี้ก่อนนะคะแต่อย่าลืมว่าต้องทำให้สุดฝีมือนะเจ้าเพราะตอนสุดท้ายนี่เราจะมีการโหวตให้คะแนนตัวนะเจ้า
ค่ะ
เพื่อความเป็นสมาธิของคุณน้ำผึ้งเนาะเดี๋ยวป้าขอตัวก้ามก่อนเจ้าป้าจะไปดูน้องเกดกำนะเจ้า
ค่ะ
น้องแอร์เจ้าป้าฝากคุณน้ำผึ้งตัวเนาะ
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวนะคะจะทำสุดฝีมือค่ะ
เจ้า ค่ะ
ครั้งแรกของน้ำผึ้งเลยล่ะค่ะ ที่ได้มาลองหัดทำดอกกุหลาบจากใบเตย ปกตินะคะจะถนัดแต่งานพับดอกบัวหรือไม่ก็งานร้อยมาลัยดอกมะลิค่ะ เห็นแบบนี้วิธีการทำไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องค่อยๆฝึกหัด ค่อยๆทำแถมต้องใช้สมาธิอีกด้วยค่ะ
เจ้าน้องเกดเจ้าไปถึงไหนแล้วเจ้า
เนี่ยค่ะป้าต้อยฝีมือหนูแต่อาจจะยังไม่ค่อยสวยเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แบบโอเคขึ้นนิดนึง โอ้โห ตอนแรกเกดก็คิดว่าจะทำง่าย แต่พอได้มาทำงานใบตองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ซึ่งงานประดิษฐ์ที่เกดทำในวันนี้ คุณยายละไมบอกว่าจะสอนทำกรวยดอกไม้ เพื่อไปใส่บาตรตอนเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ยายโอเคไหมคะ ผ่านไหมคะ
ผ่าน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 
เกดจ๋าทำเสร็จแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะมอบให้ค่ะ
นี่ พี่นะเอาไปใส่ในเขาเรียกว่าสลุงนะหนึ่งช่อใหญ่ แล้วก็ทำมาให้เกดด้วยเล็กๆ
แลกกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าคุณน้ำพึ่งเจ้าน้องเกเจ้าตอนนี้ก็เป็นแหมหนึ่งกิจกรรมนะเจ้าก็คือกิจกรรมการตัดตุงนะเจ้า
ค่ะ
ซึ่งเราจะใช้ในเทศกาลงานบุญสงกรานต์ตังเหนือเฮาเนาะก็จะมีประเพณีกอเจดีไซน์นะเจ้าแล้วเราก็เอาตุงเนี่ยไปประดับนะเจ้า
ค่ะ มาถึงงานชิ้นที่ 3 การตัดตุงกับคุณป้าเลื่อน ครูภูมิปัญญาล้านนาอีกท่านหนึ่งนะคะ แหม ดูพี่น้ำพึ่งสิคะ ตั้งอกตั้งใจจริงๆเลย ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ งานเนี้ยเกดต้องตั้งใจทำบ้าง จะได้รู้ว่าเกดเนี่ยก็เป็นกุลสตรีเหมือนกันค่ะ
ภาษาไทยให้ถูกต้องคือสวยสุดๆ สวยมากค่ะ
หลังจากได้เรียนรู้วิธีการตัดตุงป้าต้อยก็พาเรามาเยี่ยมชมการสานศาสตร์แหย่งที่บ้านคุณยายลา หนึ่งในสมาชิกกลุ่มบ้านอุโมงค์โฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งคุณยายลามีอาชีพการสานศาสตร์แหย่งอยู่แล้ว นักท่องเที่ยวที่มาก็จะได้เรียนรู้การสานศาสตร์แหย่ง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชุมชนบ้านอุโมงค์แห่งนี้กันด้วยค่ะ
คุณยายลาบอกว่าศาสตร์แหย่งนะคะ เป็นเสื่อของภาคเหนือที่ทำมาจากต้นคล้าหรือต้นแหย่ง ซึ่งคุณยายลาแก่ก็จะปลูกเอง โดยมากชาวล้านนาจะใช้ศาสตร์แหย่งปูพื้นเรือน เพราะว่ามีคุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาค่ะ เป็นศาสตร์ที่ให้ความเย็นมากกว่าศาสตร์ชนิดอื่น ๆ เรียกได้ว่า ศาสตร์นี้เป็นเสื่อลดโลกร้อนได้เลยนะเนี่ย
เจ้าคุณน้ำพึ่งเจ้ากิจกรรมวันนี้เป็นไดพองเจ้าน้องเกด
ค่ะ อุ๊ยสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเนี่ยนะก็คิดถึงแบบว่าตอนเด็กๆเลยอะค่ะพี่พึ่งเกดได้เรียนแบบว่าการงานพื้นฐานอาชีพเนี่ยกพอได้เกรด4เลยไม่อยากจะคุยเก่งตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอแต่พี่รู้แต่ว่าปจบเนี่ยพี่เนี่ยนะสารเนี่ยออกมาเป็นผืนอย่างนี้เลย
โอ้ ปจบย่อมาจากอะไรอะคะพี่พึ่ง
ปัจจุบันแล้วก็มีนอปัจจุบันนี้
นะ
<laughs> ปจบน
ค่ะแล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อค่ะป้าต้อย
เจ้าคือเย็นนี้นะเจ้ากิจกรรมที่ทำมาทั้งหมดวันนี้เนาะป้าจะนำไปให้กลุ่มป้าๆทั้งหลายในกลุ่มเนี่ยนะเจ้าประเมินกันว่าเป็นจะใดพ่อง
ค่ะ
แล้วก็ต่อจากนี้นะเจ้าป้าทางกลุ่มป้าเขาก็จะมีบายสีสู่ขวัญต้อนรับ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อันเราเตรียมตัวกันเนาะเราไปเตรียมตัวกันนะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเพณีของทางเหนือชาวล้านนาเฮานะเจ้าที่ว่าถ้ามีแขกแก้วมาเยือนเนี่ยทางเฮาก็จะมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญนะเจ้า
ได้เวลาของการประเมินงานฝีมือของน้ำผึ้งกับเกดแล้วล่ะค่ะลุ้นเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าทุกคนจะให้คะแนนกันเท่าไหร่เนาะ
งานนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแต่ชาวอุโมงค์ทุกคนต่างดีใจและประทับใจที่เรามาเยือนค่ะ
บรรยากาศโอ้ยชอบจังเลยค่ะต้องขอบคุณป้าต้อยมากๆเลยนะคะที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความยินดีเจ้า
น้ำผึ้งเนี่ยค่ะ มาสัมผัสวิถีชีวิตที่ว่าเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้นะคะได้เห็นในกลิ่นอายแล้วก็ได้รู้จักอนุรักษ์ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้วยเนาะเกด
ค่ะแต่เกดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยนะคะที่พาเกดมาเที่ยวจังหวัดลำพูนแล้วก็ได้มานอนบ้านโฮมสเตย์รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็บรรยากาศดีมากๆแบบว่าต้อนรับปีใหม่แล้วอะอืม
ก็พี่อะเนี่ยนะช่วงหลังเนี่ยพี่เห็นว่าเกดอะทำงานหนักมาก
อืมค่ะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยเพราะว่าไปช่วยครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะเรื่องงานทางบ้านก็เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองดูว่าเกตว่างเมื่อไหร่อ๋อพอเห็นเกตว่างปุ๊บก็เลยชวนมาพักผ่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่ามาพักผ่อนตอนสิ้นปี
ค่ะ
เนาะก็อยากให้น้องมีความสุขแต่เสียดายจังเลยค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะป้าต้อยต้องบอกว่าเรามีพิธีกร 3 คน
ค่ะ
ขาดน้องน้อยไปอีกคนนึงค่ะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรขาดๆอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไร
อืมค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าโอกาสหน้าเนี่ยนะปีหน้าเอาเรียกว่าปีหน้ากันแล้วกันเราจะชวนพี่น้อยมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพบกัน3คนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ ทั้งน้ำผึ้งเกดและน้องน้อยนะคะ ก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมนะคะ มีสถานที่ที่สวยงามมาฝากคุณผู้ชมอีกมากมายอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ค่ะยังไงนะคะเกดก็ต้องขอให้คุณผู้ชมเนี่ยยิ้มรับวันใหม่ที่สดใสปีใหม่ที่ดีค่ะยังไงนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคน
ป้าต้อยแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่
ค่ะ
เรียกว่าชุมชนอุโมงค์นะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับพวกเรานะคะเรามาลอยโคมด้วยกันนะคะส่งท้ายปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
มีความสุขพบกันใหม่ปีหน้านะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอบอกว่า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาแล้วช่วย
มาจับเลยค่ะ
ให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
มาลอยด้วยกันเลยค่ะมาต่อย1 2 3ปีหน้าขอให้มีความสุข
ขอขอบคุณ โรงแรมดิอิมพีเรียลแม่ปิงเชียงใหม่ โทร 053283900
ไทยแลนด์เวิลด์